แป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งอ่ะโอเค
เอาอย่างคะโอเคสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามากันคึกคักเลยกันที่บ้านเอื้อยที่คลองสานเอื้อยทำบะหมี่ปูให้เราทานวงเล็บไม่ใช่เอื้อยทำ นะคะ และ ปุ๊ก็เอากุ้ยช่ายอร่อยคลองสานมานะคะหมู หนูก็เอาบะหมี่เป็นของชำร่วยกลับ แอลก็เอาขนมจีนน้ำยา
น้ำพริก
มาอร่อยไอ้น้ำพริกค่ะอร่อยจริงๆ ไม่มีที่ไหน และตอนนี้เรากำลังจะมาร้องเพลง
จุยกล้วยจุยกล้วย จุยกล้วยแม่ปู
นะคะ มามีเสียงสนับสนุนเยอะเลยแล้วก็ปู
สลิม ไอศ
สลิม
ทำ
ครีม
จุยกล้วย
ไอศครีมของ
จุยกล้วยมาให้เราทานด้วย
อิ
แล้วก็มีขนมหวาน
ไอศครีมอร่อย
อีทไอศครีมเสียงแซ่เลยเห็นไหมคะ ทั้งหมดเราเนี่ย
เป็นพิธีกร
17 คนนะคะมารวมกันที่บ้านเอื้อยในวันนี้
17 ชีวิต
แล้วเราก็จะร้องเพลง ขอมือเธอหน่อยให้เพื่อนให้เพื่อนๆที่ไม่ได้มาฟังนะคะ อย่าอิจฉานะคะ
บอกคู่เขยด้วยอ้อ
ฟังค่ะ
แล้วก็กลับไปแล้วไปหาหมอตรวจน้ำตาล
คู่เขยอ่ะ คู่เขยด้วยคู่เขยอยากโชว์คู่เขยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวแพนน้องดูแพนหาคู่เขยด้วยค่ะ
ตอนนี้คู่เขยก็กำลัง
อ่ะแพนไปที่คู่เขยเลยลูก แพนไปที่คู่เขย
คู่เขยกำลังนั่งให้กำลังใจพี่วสันต์นะคะ
ไม่เคย
คู่เขย
อีนะคะ คุณแสวงกำลังถ่ายท่าอีกท่าหนึ่งนะคะ
นี่ก็อี นะแสวง
คุณแสวงค่ะ
นู่นของหนูไอ้หนู
นะคะ คลึกคลืน คลึกคลืนนะคะเอาฟังเพลงนะคะ
เราไม่ได้ตับพูดผิด
อ่ะ
ดูแต่หนูรีบเลยอ่ะหนูรีบขนาดหนู
เริ่มหรือยังเริ่มหรือยัง
เอาเริ่มนะคะ1 2 3
อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากจะสบตา กับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอ ตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนน้ำใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน ฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมื ให้เธอแน่ใจ อยากที่จะยืนกับเธอต่อไป และพบสิ่งใหม่ดีๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เธอเข้าใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ
ส่งความสุขให้เพื่อนๆที่ไม่ได้มานะคะ สวัสดีค่ะ
เขียนตัวโตกว่า